สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอล ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ แมนยูพบเชลซี มาเรสการับไม่ง่ายล้มผี โวยต้องไล่มาร์ติเนสโดยข่าวนี้นะครับ มาเรสกาพาทีมเชลซีบุกมาตีเสมอแมนยูไนเต็ดนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนนะครับ โดยเขาระบุว่าแม้เจ้าบ้านจะมีผลงานแย่แต่บอลเปลี่ยนโค้ชมักเล่นได้ดี พร้อมเผยไม่แฮปปี้ที่กองหลังอาร์เจนตินของผีแดงไม่โดนไล่ออก เรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากจากหลายเหตุผลเราได้ประตูเรากลับมาได้ หลังจากนั้นเราพยายามคว้าชัยชนะเราแฮปปี้เพราะเรารู้ว่ามันจะยากมาก มาเรสกาเปิดปากครับ นักเตะยูไนเต็ดนะครับต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีดีพอผู้จัดการทีมคนใหม่ไอเดียที่แตกต่างออกไป ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวในแนวทางแตกต่างสำหรับการเปลี่ยนมาร์ค กูกูเรยาลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนโลกุสโตในครึ่งหลังนายใหญ่อิตาเลียนบอกว่ามันชัดเจนว่าเราพยายามทดลองแท็กติกที่แตกต่าง มาโลไม่ได้เจ็บ มันเป็นการตัดสินใจทางเทคนิคเท่านั้น ขณะเดียวกันนะครับกุนซือทีมสิงห์บลูชี้ด้วยว่าลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยกองหลังของเจ้าบ้านที่ได้ใบเหลืองน่าจะโดนไล่ออกมากกว่าในจังหวะที่ทำฟาวล์ใส่โคลพาเมอร์ซึ่งต้องใช้น้ำแข็งประคบเข่าในห้องแต่งตัว ผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วสำหรับเราทั้งหมด ผู้ตัดสินตัดสินใจอย่างแตกต่าง เมื่อคุณไม่ได้สกัดโดนบอลแต่โดนคนมันต้องเป็นใบแดง ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้ครับ แอดมินโหมดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ